Test กันแบบสดๆเลยครับเพื่อน ผมไม่เสียวๆอยู่
จ้าซะเหลือเกินแม่แสงไฟมันแทงเข้ามาในตา ขึ้นส่องนานๆตาจะบอด แต่ถ้าตาผมไม่พลาดน่าจะเป็นหลอดซีนอน <laughs> มันกินเข้าไปในดวงตา
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Super Jack Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีของจะมาป้ายยาเพื่อนๆนะครับ ของในกล่องนี้นะครับจะเป็นไฟ LED นะครับ ขนาด 30 วัตต์นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเปิดกล่องกันดูนะครับเพื่อนๆว่าของในกล่องเนี่ยจะตรงปก เหมือนที่เขาโฆษณาไว้ในLazada หรือเปล่านะครับ ของชิ้นนี้นะครับผมได้มาจากร้าน Interreflex นะครับ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาลองแกะกันดูเลยครับว่า ของในกล่องเนี่ย จะมีอะไรแตกหักเสียหายหรือเปล่าเท่าที่ดูในกล่องนะครับก็ไม่มีอะไร บุบพังเสียหายเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยครับ เปิดออกมานะครับหน้ากล่องก็จะเป็น สายไฟของเขานะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูความเรียบร้อยกันนะครับเพื่อนๆว่าของครบหรือเปล่าอันนี้จะเป็นขาจับแคสปานะครับ เป็นอลูมิเนียมหนามากเลยนะครับเพื่อน ก็จะมี cable tie มาให้นะครับ แล้วก็นี่ครับพระเอกของเราครับ ไม่มีอะไรแล้ว อันนี้จะเป็น ไฟ LED รุ่น M1 นะครับ Mini Driving Light นะครับผม มาดูก่อน เป็นยังไงเอ่ย ไฟมันแน่นจัง ว้าว ในนี้นะครับก็จะเป็นขาจับนะครับ ในขาจับนี้ก็จะเป็น น็อตนะฮะ น่าจะเบอร์ 12 นะครับ แล้วก็จะมีประแจหกเหลี่ยมมาให้เลยนะครับ ทั้ง2อันเลยนะ ก็อันนี้ก็จะเป็นตัวหลอดไฟนะครับ เป็นมินิโปรเจคเตอร์นะครับ ไม่ใช่เป็น Mini LED นะครับเพื่อน ขนาดหลอดละ 15 วัตต์นะครับ เนื้องานเขาก็ดูแข็งแรงดีนะครับ แล้วก็จะเป็น สวิตช์เปิดปิดนะครับ เป็นสวิตช์เปิดปิดแบบ ติดหูกระจกนะครับเพื่อนๆ ก็จะต่อเข้ามาจาก ขั้วแบตนะครับ แล้วก็จะผ่านฟิวส์นะฮะ เดี๋ยวผมแกะฟิวส์ให้ดู ไม่แน่จังเลย นี่นะครับจะผ่านฟิวส์นะครับ คือเราก็สามารถ service ได้เลยครับ สมมติว่าฟิวส์ขาดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็จะง่ายต่อการ service นะครับ คือสายไฟเนี่ยเขาก็ จัดการต่อมาให้เสร็จแล้วนะครับ เขา wiring มาให้หมดแล้ว เราก็มีแต่ต่อเข้าขั้วบวกขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ สายไฟ AC นะครับ แล้วที่เหลือเราก็เก็บสายไฟให้เรียบร้อยแค่นั้นนะครับเพื่อนๆ โอเค แล้วเดี๋ยวไปดูตอนต่อกันเลยครับผม โอเคสวิตช์ไฟเดี๋ยวผมขยับให้ดูนะครับ นี่นะครับเป็นสวิตช์กุญแจ ก็จะเดานะครับผมเดามั่วๆเลย ว่าไอ้สายแดงเข้มเนี่ยตัวคือสาย AC นะครับ ก็ลองมา ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเราก็ต่อเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นครับเดี๋ยวผมจะลองต่อหลอดดูก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมมาไล่เก็บสายไฟอีกทีนะครับ สำหรับหลอดของเขานะครับจะมี เป็นขั้วนะครับ ก็คือเราเสียบให้ตรงขั้วนะครับมันจะมี บริเวณบากของเขาอยู่นะครับจะมีร่องของเขาเนี่ยเราก็ใส่เข้าไปให้ตรงร่องเลย มันจะมีซีลกันน้ำอยู่นะครับเพื่อนๆแล้วเราก็ เข้าไป ครับผม นี้เลือกมืดหน่อยนะครับ ฝนเริ่มมาแล้ว แดงบวกดำลบนะครับเพื่อนๆ เช็คสายให้ถูกนะครับ ร้อยนะครับ ผมจะสั่งตัวนี้มาเพิ่มนะครับ สำหรับในชุดเนี่ยจะไม่มีให้เนาะก็คือถ้าใครมี crash bar เนี่ยก็ไม่ต้องสั่งตัวนี้มานะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว จับ ไฟสปอตไลท์โดยเฉพาะเลยนะครับจะติดบริเวณตรงบังโคลนรถนะครับเพื่อนๆเอาว่าทำฝั่งนี้ก่อนนะครับฝั่งเดียวก่อน ที่ว่าน่าอยู่ประมาณนี้นะ ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆ เรียกว่าอะไรอ่ะข้องใจเหมือนผมหรือเปล่านะครับ ว่าไอ้ไฟเนี่ยถ้าสมมติว่าน้ำท่วมรถเนี่ยมันจะใช้ได้อยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา test กันครับเพื่อนๆว่า ถ้าสมมติว่าน้ำท่วมถนนอย่างเงี้ยมาถึงนี่เลยเนี่ยเราจะสามารถแบบขับลุยฝนลุยน้ำ ที่ท่วมได้หรือเปล่านะครับ ไม่รู้ว่าจะพังหรือเปล่าครับเพื่อนๆมาลองกันดู อ่ะ นี่นะครับเป็นถังใส่น้ำนะครับผมก็จะมาลองดูว่าถ้าสมมติว่าน้ำท่วมเนี่ย มันจะพังหรือเปล่านะครับอันนี้นะครับพัดลมทำงานอยู่นะครับพัดลมข้างหลัง มาลองดูกันครับ พังไม่พังนะครับ มันติดอยู่นะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นถังน้ำใส่ปูนนะครับ มันก็ยังติดอยู่นะครับ ส่องให้ดูเลย เทสกันแบบสดๆเลยครับเพื่อนๆผมมันเสียวๆอยู่นะว่ามันจะพังหรือเปล่า อ่ะ สรุปเลยนะครับโดนน้ำได้นะครับตัวนี้ นะครับ ผมติดเสร็จแล้วหนึ่งข้างนะครับเดี๋ยวผมไปลองดูว่าองศาของการวางไฟเนี่ยยังไงนะครับ ข้างนู้นเนี่ยผมอาจจะไม่ถ่ายนะครับเพื่อนๆเพราะว่าฝนมันสาดเข้ามานะครับก็ต้องคอยเก็บกล้องคอยอะไรนะครับเดี๋ยวผม รอฝนหยุดตกก็เดี๋ยวผม ประกอบฝั่งโน้นเสร็จแล้วเดี๋ยวลอง จะมาเก็บสายไฟนะครับ แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆมาลองดูกันอีกทีครับว่าตอนประกอบเสร็จเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผม เป็นการเทสระบบนะครับเพื่อนๆตอนนี้ยังไม่ได้ เปิดสวิตช์กุญแจนะครับ อันนี้เป็นปุ่มเปิดปิดไฟสปอตไลท์นะครับลองเปิดดูนะครับไฟไม่ติดนะครับ ไฟไม่ติดนะครับ จะลองทำการสตาร์ทเครื่องนะครับเพื่อนๆ ครับสตาร์ทเครื่องเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวลองเปิดไฟครับผม ไฟต่ำครับ โอ้มันจ้าซะเหลือเกิน ครับ ไฟสูงครับผมจะมี2สีครับเป็นสีขาวแล้วก็สีเหลืองนะครับ ก็สำหรับรถ R15 นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนในนี้จะเป็นสาย3สายนะครับที่มาจาก ชุดไฟนะครับ อันนี้เป็นของหลอดไฟทั้ง2หลอดนะครับหลอดแรกทางขวานะครับผมก็จะมาเก็บ สายนะครับ เข้าทางขวานะครับเข้ากับไฟเร่งทางด้านขวานะครับจะได้ไม่ต้องมาเกะกะบริเวณ วงเลี้ยวนะครับเพื่อนๆนี่นะครับทางซ้ายนะครับผมก็จะลอด ใต้แผงคอนะครับ ให้ไปกับสาย ของตัว คันเร่งนะครับแล้วก็ วนเข้ามานะครับแล้วก็จะเก็บกล่องบาลาดนะครับ ไว้ล่างๆโคมไว้ตรงล่างโคมไฟนะครับ นี่ครับ แล้วก็หย่อนสายลงมาเพื่อให้อยู่กับ หลอดไฟ LED เรานะครับทั้งสองหลอด ก็ รถเพื่อนๆรุ่นไหนก็ต้องหาที่เก็บสายให้ดีๆนะครับ แล้วก็ให้พ้นจากความร้อนของเครื่องยนต์หรือว่าหม้อน้ำนะครับจะเป็นการดีนะครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้ครับสำหรับการติดตั้งนะครับ ไฟ Mini LED นะครับ30 วัตต์วงเล็บนะครับข้างละ15 วัตต์โอเคครับผม
นี่ครับเพื่อนๆจะสังเกตได้เลยนะครับ มันจะกินเนื้อที่1เลนพอดีนะครับ อันนี้คือผมตั้งไว้นะ ประมาณ1เลนพอดีครับ ไม่แบบว่าน้อยเกินไป แต่ผมคิดว่าผมน่าจะตั้ง ชิดกับหน้ารถเกินไปนะครับ ผมว่าเดี๋ยวผมจะต้องขยับออกไปอีกหน่อยนึง เพื่อที่จะแบบว่าเวลาเราขับรถเนี่ยเราจะมองไกลๆไว้ก่อนนะครับ เราจะไม่มองบริเวณข้างหน้านี้นะครับ
ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิป Unbox แล้วก็ติดตั้งไฟนะครับบน Yamaha R15 ของผมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นการทำคลิปที่ทุลักทุเลมากนะครับ เพราะว่าวันแรกที่ทำเนี่ย ก็ฝนตกหนักมากเลยนะครับ จนแบบเกือบจะถอดใจนะครับ แล้วก็พอใช้ ไปสักพักหนึ่งเนี่ยก็ฝนตกครับ ก็คือเป็นการทดสอบ ตัว ไฟไปด้วยนะครับเนี่ยครับก็คือน้ำท่วมหมู่บ้านเลยครับ ก็คือใช้รถเนี่ย ทั้งอาทิตย์เลยนะครับ ก็คือตอนนี้ไฟก็ยังใช้ได้ปกตินะครับ แต่ว่าเราก็ต้องหมั่นๆที่จะเอา ผ้าเนี่ยไปเช็ดบริเวณหน้าเลนหน่อยนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยก็จะเป็นพวก เศษดินเศษหินไปเกาะนะครับทำให้ไฟเนี่ยไม่ค่อยสว่างเท่าที่ควรนะครับ ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ